เราอะ เรารักใครคนหนึ่ง เราก็แบบเหมือนเราทุ่มเทให้เขาเนาะ จนถึงวันที่แบบเราได้แต่งงาน
อืม
เรารู้สึกว่า เออ ความรักครั้งนี้มันคงจะสมบูรณ์แบบสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะเต็ม
ครับ
ค่ะ
ที่แล้ว แล้วก็ต้องมาเจอเหตุการณ์ที่แบบไม่คิดว่าเขาจะทำเรา
อืม
ก็คือเขาพาผู้หญิงคนหนึ่งมาพร้อมกับลูก หลังจากแต่งงานกันได้แค่ไม่ถึง สอง ปี พอคุยกันเสร็จปุ๊บ ความมาแตกอีกแล้ว เมื่อตอนต้นเดือนที่ผ่านมา
อืม
คบซ้อน
ครับ
มีผู้หญิงที่คบมาก่อนหน้าเราอีก สี่ ปี
Club Friday. ยิ่งรักยิ่งเจ็บ
เราอะ เรารักใครคนหนึ่ง เราก็แบบเหมือนเราทุ่มเทให้เขาเนาะ จนถึงวันที่แบบเราได้แต่งงาน
อืม
เรารู้สึกว่า เออ ความรักครั้งนี้มันคงจะสมบูรณ์แบบสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะเต็ม
ครับ
ค่ะ
ที่แล้ว แล้วก็ต้องมาเจอเหตุการณ์ที่แบบไม่คิดว่าเขาจะทำเรา
อืม
ก็คือเขาพาผู้หญิงคนหนึ่งมาพร้อมกับลูก หลังจากแต่งงานกันได้แค่ไม่ถึง สอง ปี
ครับ
อา แปลว่าคบซ้อน
ซึ่งที่ ใช่ค่ะ และที่ผ่านมาเราเชื่อเขามาตลอด
ค่ะ
เขาเป็น เขาทำงานเป็น โลเคชัน หาฉากให้กองถ่าย อย่างเงี้ยค่ะหาพื้นที่
ครับๆ
หาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาจะไม่ค่อยได้อยู่กับเราตลอดอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
คืออาทิตย์หนึ่ง หรือเดือนหนึ่งจะเจอกันอยู่ประมาณ สามสี่ สอง ครั้ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะไม่ค่อยเจอกันบ่อย อาทิตย์หนึ่งเจอกันแค่เฉพาะเสาร์อาทิตย์ หรือไม่ก็ สอง อาทิตย์จะเจอกันแค่ครั้งหนึ่ง อันนี้เราเข้าใจแล้วว่างานเขา เพราะเป็นงานโล มันต้องวิ่งต่างจังหวัดบ่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่คิดว่าการที่เราไว้ใจเขามากเกินไป มันเป็นช่องโหว่ให้เขาได้ทำกับเราขนาดนี้ เราไม่เช็กโทรศัพท์ ไม่อะไรกับเขาเลย แต่ความระแคะระคายในช่วงนั้นก็มีอยู่บ้างค่ะ
อืม
แต่ด้วยความที่ว่าเราเชื่อเขา
ค่ะ
ทำยังไงดี อะไรอย่างเงี้ย แก้ปัญหายังไงดีกับชีวิต แม่เขาก็เลยบอกว่า "ไม่เป็นไรลูก เขาไปแล้วก็ปล่อยเขาไป
อืม
อืม
ส่วนเรื่องทะเบียนสมรสไปหย่าให้เขานะ
ค่ะ
อย่าทำร้ายเด็ก" ก็คือแบบแม่บอกว่า "ไม่เป็นไร มีแม่ มีพ่อ มีพี่น้องที่ซัปพอร์ต พี่น้องโอเคทุกอย่างนะ
อืม
โอ้โฮ
บีอย่าคิดอะไรเยอะ"
ค่ะ บีมีบ้านที่ปลอดภัยมากนะนั่นน่ะ
ใช่ค่ะ หนู หนูลืมคนในครอบครัวไปเลย
อืม
ช่วงนั้นคือหนูคิดแต่รักเขา
อืม
ห่วงเขา
ค่ะ
มาก เรามีความรู้สึกว่า อุ๊ย ทำไมฉันรักเธอมากขนาดนี้ ทำไมเธอทำร้ายฉัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อือ ๆ ๆ ๆ
แล้วถึงขั้นต้องคิด คิดสั้น โดยจะทิ้งทุกคนไป ทิ้งพ่อทิ้งแม่ไป ที่เราไม่ ไม่รู้เลยว่าเขาห่วงเรา และเขารักเราขนาดนี้
อืม
อืม
นั่นแหละค่ะ ก็เลยเริ่มกลับมาดูแลตัวเอง เริ่มทำตัวเองให้ดีขึ้น แล้วก็ตัดสินใจคือนัดเขาไปหย่า
ครับ
ค่ะ
หย่าเลย เพราะว่าแม่บอกว่าไม่ต้องไปฟ้องร้องอะไรใครทั้งสิ้น
อืม
พ่อกับแม่ไม่ได้อยากได้อะไร
ค่ะ
ขอแค่ให้เราเป็นอิสระโดยที่เราไม่ต้องเจ็บปวดไปมากกว่านี้แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ผ่านไปประมาณ ปีกว่า ๆ ที่เด็กคนนี้น่าจะประมาณเกือบ ๆ สอง ขวบ
ครับ
แล้วทีนี้เขามีปัญหากันกับทางแม่ของลูก
อืม
เขาก็โทรมาปรึกษาเรา กลับมาโทรมาปรึกษาเรา
อืม
แต่ช่วงนั้นน่ะ คือเราก็มีคนคุยแล้วค่ะ
อืม
พอเรากลับมาคุยกับทาง ทาง ทางพ่อของ ของเด็กอะค่ะ ทางแฟนเราปัจจุบันเนี้ย ก็คือปรึกษา เขาปรึกษามาเราก็โอเค คำปรึกษา เพราะเราคิดว่าเราอะปลอดภัยแล้วเราจะไม่กลับไป
ค่ะ
หาเขาแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ตัดสินใจดีแล้ว มันก็มีอยู่ช่วงแวบหนึ่งที่สงสารเขาขึ้นมาอีก เหมือน <chuckles> เหมือนกับเราคงจะแบบ
เหมือนเจ้ากรรมนายเวรเนาะ
วนกลับไปที่ว่า
อืม
ใช่ค่ะพี่ หนูความรู้สึกว่า ทำไมฉันต้องกลับไปสงสารเขาอีก อะ
อืม
โอเค เขาเจอเรื่องแบบนี้มา อย่างงี้มา ก็ปรึกษาไป เราก็ไม่อะไร แล้วเขามาสืบจนรู้ว่าเรามีคน คนคุยใหม่
ครับ
ระรานค่ะ ตามเฟซ โทรไปว่าเขา พูดเขา บอกกับเขาว่า นี่นะยังเป็นแฟนกันอยู่ ยังคบกันอยู่นะ
อืม
คุณมายุ่ง อะไรอย่างเงี้ย จนผู้ชายเขาถอยค่ะ
อืม
แต่หนูก็คือได้แค่โทรคุย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้มีอะไรกับเขาขนาดนั้นนะคะเขาปรึกษาเรื่องลูก
ครับ
เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องแฟน
อืม
อืม
เขา อะไรอย่างเงี้ย เราก็เห็นแก่ เห็นแก่เด็ก เพราะว่าเด็กเขาไม่ได้ทำอะไรผิด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนเราโค จะคุยกับผู้ชายคนใหม่อีกแล้ว อา เราเปิดใจคุยกับคนใหม่ซิ เราก็เหมือนเราอยากลองด้วยค่ะ อยากรู้ว่าเขาจะเป็นแบบประมาณหวงก้างอีกไหม ก็เลยคุยค่ะ เหมือนเดิม เขาสืบจนรู้
ครับ
ก็ระราน ไปแชตว่าเขา ไปโทรว่าเขา
อืม
โอเค ตัดสินใจแล้ว หนูบอกว่า โอเค ในเมื่อฉันมีใหม่ไม่ได้ มา เรากลับมา หนูคิดอย่างงี้เลย กลับมาคบเหมือนเดิม เมื่อทิ้งกันไม่ได้ หรือว่ามันจบกันไม่ได้ดิ ด้วยดีหรือยังไง ไม่อยากไปจากกัน กลับมาค่ะ หนูก็เลยบอกเขาเงี้ย กลับมา เริ่มต้นใหม่ นับหนึ่งใหม่ ส่วนลูก คุณจัดการเคลียร์กับภรรยาของคุณที่เป็นแม่ของลูกเสีย
แล้ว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 ลูกอยู่ที่ใครคะ?
พอเขาไปเคลียร์ ตอนนี้ลูกอยู่กับหนูค่ะ
ครับ
ณปัจจุบันก็อยู่กับหนูค่ะ
อ๋อ เขาก็คือพาลูกกลับมา
ครับ
แล้วก็มีเราเป็นแม่เลี้ยง
ใช่ค่ะ เราจะกลับมาสร้างบ้าน ส ทำครอบครัวใหม่นะ ที่เหลือที่ผ่านมาอดีตช่างมัน พอคุยกันเสร็จปุ๊บ ความมาแตกอีกแล้ว เมื่อตอนต้นเดือนที่ผ่านมา
อืม
ว่า
คบซ้อน
ครับ
มีผู้หญิงที่คบมาก่อนหน้าเราอีก สี่ ปี
ครับ
ฮะ
ซึ่งตอนนี้เด็กคนนี้อายุ ห้า ขวบ โลกใบที่
แปล
สาม ของเขา
ก็คือมีอีกคนหนึ่ง แล้วก็มีลูกอีกคนหนึ่งด้วย
ไม่มีลูกค่ะแต่เป็นผู้หญิงแค่
มอะค่ะ
แค่ แค่ แค่มี มีโลกอีกใบหนึ่งของเขา ที่เขาบอกว่ามันซัปพอร์ตเขาได้มาก
แค่น้องจะเล่าให้ฟังว่า เขาซ้อน สาม คนมาตั้งแต่ลูกเรายังเพิ่งคลอดด้วยซ้ำอะ
เพิ่งคลอด ใช่ค่ะ
แปลว่าเขาคบ สาม มาตลอดนะคะ คบหนู
ใช่
คบผู้หญิงอีกคนที่เป็นแม่ของลูก
ใช่
และคบผู้หญิงคนอื่นอีก
ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งหนูมีความรู้สึกว่า คุณทำลงได้ยังไงที่จะมีโลกภายใน สามใบในเวลาที่ไม่กี่ปี
อืม
แล้วไม่ได้คิดถึงอนาคตของลูก
และยังนิสัยไม่ดีด้วยนะคะ
แล้ว
ตามไประรานคนอื่นซึ่งไม่เกี่ยว
ใช่ค่ะ
อืม
เราอุตส่าห์จะไปแล้ว เราจะไปจากคุณแล้ว คุณมาระรานจนเขาอยู่กันไม่ได้
คราวนี้วันนี้หนูมีคำถามว่ายังไงนะคะ
หนูอยากให้ จะ จะทำยังไงให้แบบจากกันไปโดยที่ไม่ต้องกระทบกับลูกอีกอะ คือ คือแบบว่าให้เขาไปโดยที่แบบไม่อยากให้ลูกมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมแม่กับพ่อต้องแยกกัน อะไรอย่างเงี้ย เราอยากบอกความจริงกับลูก แต่เขายังเด็กเกินไป
อายุเท่าไหร่ละคะ
แล้วหนูก็ไม่ ห้า ขวบค่ะ
ห้าขวบ จริงๆส่วนหนึ่งค่ะ ในความเป็นสามีที่แย่ๆเนี่ยค่ะ เขามีความเป็นพ่อที่ดีไหมคะ ในสายตาหนู
ดีนะคะ เขาดูแลดู ลูกทุกอย่างเลย
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้หนูไม่ไหวแล้วจริงๆ เราก็ต้องคุยกัน อย่างเอาข้อเท็จจริงมาคุยค่ะ เช่น เธอฉันไม่ไหวแล้ว เธอนอกใจฉันครั้งแล้วครั้งเล่า ฉันรู้แล้วแหละว่าถ้าเธอรักฉันจริง เธอจะไม่มีคนอื่นหรอก แต่วันนี้เธอก็ต้องยอมรับว่าเธอก็ไม่ได้รักฉันขนาดนั้น เราแยกย้ายเถอะเราไม่ใช่สามีภรรยากันอีกต่อไปละฉันจะได้ไม่
ค่ะ
อืม
เจ็บขนาดเท่าที่ฉันเคยเจ็บมา แต่กับลูก เธอยังเป็นพ่อของลูกทั้งชีวิตนะ ฉันเองลูกแม้ฉันไม่ได้คลอดอ่ะ ฉันยังเลี้ยงจนรักแล้วเลยอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นดูแลหัวใจเขา เธอมาหาเขาให้ความอบอุ่นเขาในช่วงเวลาไหนก็ตามที่สะดวก แต่เราไม่ใช่สามีภรรยากันอีกแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องกลับมาระรานเราอีกแล้วด้วย
บอก ใช่ หรือถ้ายังไม่พร้อมไม่ต้องมีคนใหม่ก็ได้ค่ะ เพราะ
ยังเลยค่ะ ตอนนี้
เออ พอหนูมีคนใหม่
อยากเลี้ยงลูกไปก่อน
ใช่ พอหนูมีคนใหม่ปั๊บ ก็จะกลายเป็นว่าหนูเองมีคนใหม่เพื่อรอเช็คซิว่าคนเก่าของฉันยังห่วงฉันอยู่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ซึ่งพี่รู้สึกว่าอย่าไปดึงหัวใจใครมาเป็นมนุษย์ทดลองคนนั้นน่ะ
ใช่
ใช่ ถ้าเกิดว่าบีสังเกตทรงตัวเองแล้วว่า
ค่ะ
เฮ้ย ฉัน ฉัน ฉันยังเป็นอย่างเงี้ยอยู่ ต้องการ เทส สามีเก่าอย่างงี้อยู่อะ อย่าเลย
อืม
อืม อย่าทำเลยดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลลูกให้ดีที่สุด แม้จะเป็นไม่ใช่ลูกของเรา แต่อย่างน้อย เพื่อว่าความรักที่เราให้กับเด็กคนหนึ่ง
ค่ะ
เพราะหนูเมตตาเขา เพราะเขาเติบโตมากับพ่อก็ไม่รักเท่าไหร่ แม่ก็ยิ่งดูแลเขาแย่มาก
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอยู่ในมือบี บีดูแลเขาเต็มที่นะคะ
เด็กเขาเรียกบีว่าอะไรอะครับ
ค่ะ แม่เลยค่ะ
เรียกแม่ใช่ไหม
อืม
งั้นบีก็เป็นแม่
ใช่ค่ะเรียกแม่เลย
งั้นบีก็เป็นแม่แล้วแหละ
เออ นะคะ
อืม
เราคือแม่ของเขาคนหนึ่งด้วยนะคะ
ค่ะ
นะ ขอให้หนูเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆนะคะ ยินดีที่มีโอกาสได้คุยกันนะคะบี
ยินดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
นะครับส่งกำลังใจนะครับคุณแม่เป็นแม่คนแล้วนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะจะดูแลเขาให้เต็มที่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ดู Club Friday จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday. ยิ่งรักยิ่งเจ็บ